ลูกค้าไม่สามารถย่อยแพ็กเกจได้ ไม่สามารถย่อยโฟมได้ ไม่สามารถย่อยพลาสติกได้ ถ้าคุณยังไม่ฟังคลิปนี้ คุณอย่าเพิ่งยิงโฆษณาอาหารเด็ดขาด จากที่ผมได้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์สินค้าอาหารต่างๆ ผมพบว่าหลาย ๆ ธุรกิจมีการยิงโฆษณาน้อยกว่าที่ควรทำให้เกิดการเสียโอกาสในเชิงของกำไร และเมื่อได้เจอปัญหาอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา คุณไม่สามารถจะดึงลูกค้ากลับมาได้ คุณไม่สามารถจะ present เมนู Delivery ใหม่ ๆ ให้กับลูกค้าเพื่อกู้ยอดขายของคุณกลับมาได้ แต่การยิงโฆษณาในช่วงนี้ก็ไม่ง่ายเลย ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่เจ้าเล็กก็พยายามกู้ยอดขายตัวเองกลับมาทั้งนั้น อย่างที่ผมไปพูดคุยมา ซึ่งหลาย ๆ เจ้ายอดขายยังไม่กลับมาแตะ 50% ในช่วงปกติเลย ดังนั้นคลิปนี้ฮะผมจะมาบอกเทคนิคในการทำโฆษณา เมื่อคุณทำตามแล้ว คุณมีโอกาสที่จะขายดีและกำไรมากขึ้นจากการยิงโฆษณาครับ ข้อ 1 รูปจะต้องกระตุ้นน้ำลาย ไม่ว่าลูกค้าจะหิวหรือไม่หิว เวลาเรายิงโฆษณาไป เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะเลือกเฉพาะช่วงที่ลูกค้าหิว หรือเพิ่งกินข้าวมา แต่ไม่ว่าลูกค้าจะมีอาหารเต็มท้องหรือไม่มีเลยก็ตาม รูปที่โปรโมทออกไป จะต้องทำให้น้ำย่อยอยากจะออกมาย่อยรูปภาพอาหารที่เขาเห็นในเวลานั้น ซึ่งจุดผิดพลาดที่คุณอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวเวลาคุณโปรโมทรูปภาพอาหาร นั้นมีหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คุณเอาแพ็กเกจของคุณเนี่ยปิดตัวอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่พัน จงจำไว้ว่าลูกค้าไม่สามารถย่อยแพ็กเกจได้ ไม่สามารถย่อยโฟมได้ ไม่สามารถย่อยพลาสติกได้ เมื่อเขาเห็นพลาสติกหรือโฟมน้ำลายก็จะหยุดไหลทันที คุณอาจจะลืมไปว่าสินค้าของคุณน่ะมันจะอร่อยมากก็ต่อเมื่อมันทานร้อนๆ หรือขนมหวานของคุณอาจจะอร่อยมากๆ เมื่อทานเย็นๆ แต่คุณก็ลืมที่จะสื่อสารสินค้าของคุณในสภาพที่มันน่าอร่อยที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอาจจะเคยเห็นเพจอาหารหลายๆเพจ เวลาที่เขาจะโปรโมทสินค้าอย่างพวกขนมปังบราวนี่หรือคุกกี้ เขาจะมีการบิตัวของขนมออก ให้เห็นไส้ข้างใน ให้เห็นความเยิ้มข้างใน ให้เห็น texture ข้างใน ให้เห็นสีข้างใน เมื่อไหร่ที่เขาพยายามโชว์ไส้โชว์เนื้อใน มันจะทำให้สินค้ามันดูน่าอร่อยมากขึ้น ซึ่งผมมองว่าตัวของรูปเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในการจะชี้วัดว่าคุณจะยิงโฆษณาปังหรือแป๊กนั่นเองครับสำหรับข้อ 2 คุณอย่าลืมว่าสินค้าของคุณไม่สามารถพูดได้ทั้งหมด ไม่สามารถบอกได้ว่ามันถูกสร้างจากอะไร มันถูกสร้างด้วยความพิถีพิถันแค่ไหน มันถูกปรุงมาด้วยวัตถุดิบที่พรีเมียมแค่ไหน ดังนั้นถ้าคุณบรรยายอาหารของคุณในทางที่ถูกต้อง มันจะทำให้สินค้าของคุณมันน่ากินมากขึ้น เช่นกลิ่นใบเตยหอมเข้มข้น รสชาติเดียวกันกับไปกินที่เกาหลี บราวนี่กรอบนอกหนึบในทำสดๆทุกวัน ดังนั้นคำบรรยายที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ควรจะไปอยู่กับภาพที่ลูกค้าเห็นแล้วน้ำลายไหล มันจะเป็น combo ที่ยิ่งทำให้ลูกค้าของคุณอยากสั่งอาหารของคุณมากินซะเดี๋ยวนั้นทันที ข้อ 3 รวมกันน่ากินกว่า ผมเชื่อว่าใครๆที่ทำร้านอาหารนะครับ หรือแม้จะทำ product อาหารขายใน online ก็ตาม มักจะมีเมนูมากกว่าหนึ่งเสมอ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่ทานอาหารด้วย ดังนั้นถ้าคุณมีการจัดเซตรวมเมนู คุณจะได้ถึง 2 เด้ง เด้งแรกคือสินค้าคุณจะน่ากินมากขึ้น เพราะมันอยู่รวมกัน เด้งที่ 2 คุณจะสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น ได้ออเดอร์ใหญ่ขึ้น โดยที่ลูกค้าจะไม่มีวันสั่งจานเดียวเด็ดขาด แต่หัวใจของการจัดเซตเพื่อให้รวมกันแล้วน่ากินกว่า คุณจะต้องศึกษาว่าเมนูอะไรบ้างที่ลูกค้าจะสั่งมาทานพร้อมกัน เมนูอะไรบ้างที่อยู่ด้วยกันปุ๊บแล้วมีการตัดหวานตัดเค็มให้มื้ออาหารของลูกค้าเนี่ยมันอร่อยมากขึ้น ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณจัดเซตมาดี มันจะทำให้ออเดอร์เฉลี่ยของคุณเพิ่มขึ้น 20-30%เป็นอย่างต่ำทั้งที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเคล็ดลับข้อที่ 4 ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากคอมเมนต์หรือทักแชทหาคุณ ซึ่งข้อเสียเปรียบข้อใหญ่ของโลก online คือ ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ทักมาหาคุณ คุณแทบจะไม่มีโอกาสในการทักไปหาลูกค้ารายคน เพื่อจะเสนอสินค้าของคุณ ดังนั้นถ้าลูกค้าเริ่มทักหาคุณ นั่นคือโอกาสแรกที่ทำให้คุณได้ออเดอร์นั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างโอกาสให้มันเกิดยอดขายกับตัวเอง คุณต้องพยายามทำให้ลูกค้าทักแชทหรือคอมเมนต์ด้วยวิธีต่างๆ เช่นทำโปรสั่งเร็วได้ของแถม กี่ท่านแรกภายใน 1 วัน คุณอาจจะแถมถั่วแถมข้าวแถมน้ำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่ควรรออีกต่อไป ควรจะสั่งออเดอร์ทันที เพราะคุณอย่าลืมว่าสินค้าของคุณถูกทดแทนได้เสมอ ถ้าเขาไม่กินร้านคุณ เขาก็ไปซื้อกับคนอื่น ดังนั้นการช่วงชิงในจังหวะเวลาเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นตอนเที่ยงหรือตอนเย็น คุณรู้อยู่แล้วว่าคนไทยทานอาหารกี่โมง กิน late สุดกี่ทุ่ม คุณสามารถวางข้อเสนอพิเศษหรือโปรโมชั่นของคุณทำให้ลูกค้าทักในช่วงเวลาสำคัญที่จะทำให้คุณได้ออเดอร์ก่อนใคร ดังนั้นแค่รูปน่ากิน คุณบรรยายให้คนอยาก มันอาจจะไม่ทำให้คุณเกิดยอดขายได้ที่ควร คุณต้องพยายามให้ลูกค้าทักแชทหรือคอมเมนต์ด้วย เพราะนั่นคือ step แรกที่จะทำให้คุณได้ออเดอร์จากลูกค้านั่นเองครับ เคล็ดลับข้อที่ 5 เรามาคุยถึงเรื่องกลุ่มเป้าหมายกันบ้างนะครับ ผมมองว่าสินค้าสายอาหารสายเครื่องดื่มเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับพรจากการยิงโฆษณา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิงโฆษณา ถึงคุณจะไม่ได้เลือก interest ตรงมากนะ คุณก็มีโอกาสที่จะยิงโฆษณาไปโดนคนที่สนใจอยู่ดี เพราะอาหารเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทานได้ แต่มันจะดีกว่าถ้าคุณรู้จักลูกค้าของคุณตั้งแต่ต้น อย่างอาหารหลาย ๆ ประเภทก็เลือก interest ได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะอาหารแต่ละจานเป็นอาหารประจำประเทศแต่ละประเทศอยู่แล้วอย่างชัดเจน เวลาคุณเลือก interest คุณสามารถเลือกอาหารเกาหลี อาหารไทย อาหารจีน อาหารอิตาเลียนได้หมดเลย ดังนั้นแปลว่าเมื่อคุณกำลังขายอาหารของประเทศไหน คุณสามารถเลือก interest ของอาหารประเทศนั้น ได้ง่ายกว่าสินค้าของคนอื่นหลายเท่าครับ ลูกค้าของคุณทานอาหารที่ไหน ทานอาหารที่ออฟฟิศหรือทานอาหารที่บ้าน ทานกับใคร ทานกับเพื่อน หรือทานกับครอบครัว อาหารของคุณมักจะทานในโอกาสพิเศษ หรืออยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไป ถ้าคุณรู้จักลูกค้าที่จะทานสินค้าคุณแต่แรก คุณจะสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เคล็ดลับในการยิงโฆษณาสินค้าอาหารให้ปังกว่าเดิม ผมเชื่อว่าถ้าคุณสามารถปรับให้ตรงกับเทคนิคที่ผมเล่าไปได้ ยอดขายของคุณจะเพิ่มแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางต่างของผมนะครับ ทั้ง Fanpage The Sales Spartan หมอกิม แล้วก็ YouTube Channel ของผมนะครับ พิมพ์คำว่าหมอกิมก็จะขึ้นฝาก Subscribe ด้วยส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์ผมด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ